จิมเบลเลอร์โอเคครับ อยากเห็นหน้า สรรพนามบุรุษที่หนึ่งสรรพนามบุรุษที่สองสรรพนามบุรุษที่สามรู้ใช่ไหม แต่ละยุคแต่สมัยมันเปลี่ยนไปอาจจะอย่างเช่นสมัยพ่อขุนรามคำถามเลยสมัยพ่อขุนรามคำแหงอะ มึงกู มึงก็คือสรรพนามบุรุษที่สอง กูสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง ต่อมาก็มายุคหนึ่งก็เป็นข้ากับเองมั้งข้ากับเอง แล้วก็มายุคสมัยใหม่หน่อยก็เป็นเธอกับฉัน นั่นอะไรกัน มันสรรพนามบุรุษที่สาม มันนี่ ใช้ไม่รู้ใช้ยุคสมัย ไหน ใช่ไหม ซึ่งมันกลายไป ข้ากับเองเนี่ยก็ยังถือบางคนก็ยังว่าหยาบนะ ข้าเองข้าเองข้าเอง สำหรับบางคนก็คำว่าข้ากับเองก็มาอาจจะหมายถึงว่าสนิทกันมากขึ้นข้ากับเองนะ แต่มึงกูเนี่ยฟังแล้วลื่นหูดี ไม่ต้องมาฆ่าเองเธอกับฉันหรอก เนาะ ก็เลยคิดว่าสมัยก่อนเขาก็เรียกมึงกับกูแล้วมันหยาบตรงไหนวะ เนาะมันหยาบ ก็เลยคิดว่าต่อไปเขาว่าเธอกับฉันเนี่ย อาจจะหยาบก็ได้ สุภาพขึ้นมาหน่อยก็คุณใช่ไหมคุณสรรพนามบุรุษที่สอง กระผมกระผมเนี่ย ไม่แน่เขาว่ากระผมกับดิฉันเนี่ยใช่ไหมนี่คือโคตรสุภาพเลยสมัยเนี้ยกระผมกับดิฉันเนี่ยสรรพนามบุรุษที่หนึ่ง ท่านสรรพนามบุรุษที่สาม บุรุษที่สองได้ด้วย อาจจะหยาบก็ได้ใครจะไปรู้ นี่ความไกลของภาษา แล้วหนูกับพี่ล่ะ หนูกับพี่นี่ก็เป็นหนูก็คือ หนูนี่ใช้ได้เป็นสรรพนามทั้งบุรุษที่หนึ่งและบุรุษที่สองเลยนะ สรรพนามบุรุษที่หนึ่งก็คือแทนตัวเรา สรรพนามบุรุษที่สองก็คือแทนตัวเนี่ยคุยอยู่เนี่ยสรรพนามบุรุษที่สามเนี่ยก็อีกไปคนหนึ่ง นะครับนะ พี่กับหนูเนี่ย แต่ว่าพี่เนี่ย พี่ก็ใช้ได้ทั้ง บุรุษที่หนึ่งและบุรุษที่สองและบุรุษที่สามอย่างเช่นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งคำว่าพี่ หมายถึงว่า เราเรียกแทนตัวเองว่าเราพี่สรรพนามบุรุษที่หนึ่ง พี่สรรพนามบุรุษที่สองอย่างเช่นสมมติพี่ตุ๊กตาครับสรรพนามบุรุษที่สอง ถ้าเราถึงจะพูดคนที่อยู่ไกลออกไปอีกพี่ตาลสมมติพี่ตาลอยู่ห่างเนี่ยเรานินทาไม่อยู่เนี่ยพี่ตาลแม่งหื่นกามมันเนี่ย ก็เป็นสรรพนามบุรุษที่สามได้แม่งเป็นทั้งสามอย่าง ประมาณนั้น อย่างที่เข้าใจ ตาหืนกามร้องไห้เลยครับ อะไรติดฟันวะ เดี๋ยวพาไปฉี่ดีกว่าปะ พาไปฉี่พาไปฉี่ ปวดฉี่ไม่ไหวทิ้งกล้องไม่ได้ เพราะอะไรถึงทิ้งกล้องไม่ได้ทิ้งกล้องปุ๊บเอนเกจแม่งลดหวบเลยครับนะ พอไม่เห็นคนดูปุ๊บ โหสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ รัก ว่าน้องหืนกาม เดี๋ยววันหลังจะแก้ตามอุ้ยกล้องตกกล้องตกกล้องตก